ไอ
โอ
น้องหนึ่ง
้ อุ้ยฮาร์ปสวย สวัสดีครับทุกคนห่างหายกันไปนานเลยกับการลงคลิป เจ็ดสี่ ยู นะครับ หรือว่า เอ เค เจ็ดสี่ ยู นั่นเอง มันไม่ใช่ เอ เค ที่เป็น เอ อาร์ นะครับ แต่เป็น เอ เค เวอร์ชัน เอส เอ็ม จี นั่นเองนะครับ เป็น เอ เค สายคล่องที่แท้ทรูเลยอันนี้นะครับ damage เนี่ย ตอนนี้อยู่ในระดับกลางๆ ใกล้ๆกับพวกอ่ามิลาโน่แล้วนะครับ แต่เรื่องเด่นๆของเซตแต่งนี้ที่ผมเอามาเล่นนะครับ คือความคล่องตัวนั่นเอง คล่องตัวมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ใส่ muzzle ด้วยใส่แค่บาเรลที่เป็นบวกระยะ damage นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งทั้งหมดก่อนนะครับบาเรลผมใส่เป็นตัวถาดฟอนต์นะครับ ตัวสุดท้ายเลยเพิ่มระยะ damage ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใส่ muzzle นะ เราจะไปแต่งเพิ่มคล่องแทนนะครับ กระสุนเซตนี้ผมใส่เป็น ห้าสิบ นัดนะครับ เอาเยอะๆไปเลย แล้วก็ under barrel ผมใส่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้มันจะได้ speeding move speed นะครับ ก็คือเวลาเรากด shift วิ่งเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าลด movement speed ไปก็คือเราวิ่งเร็วขึ้น แต่ว่าถ้าโยกซ้ายขวาเนี่ยมันจะช้าลงนะครับ แล้วก็ได้ recoil control แนวนอนมาด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยผมมีของแต่งที่ไปทดแทนให้กับมันนะครับ ก็คือตัวท้ายเดินเล็งเร็วอันนี้นะครับ มันจะทำให้เวลาเราเล็งเนี่ยมันจะเดินเร็วขึ้น เพราะว่าส่วนใหญ่ผมยิงเนี่ยผมยิงเป็น เอ ดี เอส นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น rear grip เพิ่มเล็งเร็วแล้วก็อันนี้นะครับตัว flinch resistance เนี่ยมันจะกันหน้าเด้งเวลาเราโดนยิงสวนนะครับทำให้เวลาเอาปืนนี้ไปดันคนนะครับโดนสวนมาเนี่ยเป้ามันยังไม่เด้งเยอะนะครับโอเค ของแต่ง เจ็ดสี่ ยู เซตคล่อง damage แรงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยว่า เจ็ดสี่ ยู เซตนี้นะครับจะเล่นได้มันแค่ไหน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลย แล้วก็สตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปลุยเอาฮอก่อนนะ ผมไม่ได้มองฮ
เชียร์หนึ่งเชียร์
เฮ้ยมีคนตามหลังไป
อเลยไม่อกี้ผมจะได้ฮอเปล่าไปแล้ว
หนึ่งเชียร์หนึ่งเชียร์หนึ่ง
ตี้หนึ่ง
โอเคมันผมจะลงช้า
เชียร์หนึ่ง
สองตี้
ด้วยรอบนี้
ใช่ไหมครับจะมาขึ้นไปเอาอีกกันหนึ่ง
โอเคเอาได้
โอเค
ผมวางยาไว้ก่อน ปึ๊บ
ครับยิงมา
นี่ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน วางใหม่ อ๋อมันหายเลยเหรอถ้าเวลไอเนี่ย
ที่แข่งมา ใช่ครับ
อยู่ในบ้านนี้ครับอยู่ในบ้านนี้สามตัวเลยมาเห็น
โอเคปะ
แล้วก็มีคนยิงสไนใส่มาร์กกับผม
เมียวแล้วกัน อุ้ยฮอฮอมาร์กไหล ใกล้ใกล้ตัวหนึ่ง
เคาน์เตอร์ไม่ฮอเรา
เดี๋ยวเนี่ยไป
ตีนี้ไว้ตีนี้ไว้
เขาเอาฮอกันหนึ่งได้ไหม
ไปดัก
มัน
ผมไม่ทันผมไม่ทัน
ไม่ทันเหรออู้ เฮ้ยฮอขอร้องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะโอ้ยไปแล้วหนึ่ง
ปล่อยมัน ไปสอง <laughs> ไอพวกหมู่บ้านเดี๋ยวเอามันเดี๋ยวเอามัน
ไปแล้วสองโอ้ มีคนโดดมาอีก ข้างหลังข้างหลังไปทางแบงค์ นะครับ
ระวังหมู่บ้านมาชิดนะ
เชี่ยแม่งข้ามโคตรน่ากลัวเลยว่ะ
คนคนมาชิดผมนะครับ
อยู่บ้านนี้
ตรงนี้มั้ง
มาฟ้าข้างในข้างในข้างใน ก็แตกก็แตก มันเดียวเดียวนะเดียว
เฮ้ยมันโดนแฟดดาว
โอ้ยยังแม่งไม่ตาย เหรอ
ใช่ใช่
แม่งโลจัดเลยอ่ะอีกตัวนึงข้างหน้า
เนาะ
หมดแล้ว
โอ้ มันตัวนี้ จัดมาช้ามากเลยอะ
เขายิงหอกเหรอ ฮะ ฮะ อุ้ย
เฮ้ย
ข้างหลังหลัง
ข้างหลัง
ก็แตกก็แตกก็แตก
นัดเดียวเลยทีนี้ ได้เนื้อไปแล้ว
ไปเอาแม่งปะน่าจะตี้ใหม่นะเข้ามาใหม่อ่ะ
เจอตัวเดียวครับไอตัวนี้น่าจะเพิ่งลงใหม่ไหม
ผมเดินติดเลยผมเดินติดเลยไป
มันโดดไปแล้วครับมาคาบีไม่เจอ มันโดดไปหน้า mark ตรงในเนี่ยในรูเนี่ยครับเนี่ยหน้า mark เลย
เห็นแล้ว
ก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
อุ้ม
กินมาขึ้นไหม
เฮ้ย
แอบไว้แอบไว้ ไอตัวเดิมนี่หว่าแก๊งเดิม
มาขึ้นไปซื้อยูครับ
เฮ้ยหอหมันไส้คนมีหอ
ครบตี้นะครบตี้นะครบตี้นะ
ก็แตกก็แตกก็แตก
น้องหนึ่งสวยครับอีกตัวหนึ่งก็แตกตัวนึงก็แตก
ไหนไหนหนึ่งไหนหนึ่งเหลือคนขับ
นะครับ
เหลือคนขับ
มันแทบดี
ก็แตกก็แตกก็แตกไป
อุ้ยอุ้ย
อีกตัวอิมบัตอีกตัว ลงทีวี อุ้ยไปดิ
โอทีวีท็อปตี้เลย
ใครได้ใครได้กิฟต์ซับอาต่อได้นะ
ผมได้มากนะ
อยู่ใกล้ผมเลย ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ต้องไล่ไปชุบตัวเองมันมีชุบตัวเองสักตัว มีอีกนะตีหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเอออยู่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เฮ้ยผม mark ผิดบ้านที่มีสองชั้นหน้าผมอะ
สิบเจ็ดเมตรก่อนแล้วก็มี
ไม่มีมอไซค์มา
เนี่ยบ้านนี้คนหนึ่ง
เฮ้ยติด
แล้วก็บนหลังคาสูงอีกตัว
มอไซค์ก็แตกมอไซค์ก็แตก ยิงมอไซค์ได้เดี๋ยวผมยิง เอ ที วี กัน เอ ที วี ไปวะ มอไซค์รถก็แตกรถก็แตก แอร์ไตอนาคตน้องแน่นอน วิ่งนัดนึง โอ้ไม่โดนว่ะ
มอไซค์จอดใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
มอไซค์จอดใช่ไหมตรงรถเอาเราอะ
เออว่ะ
มาซื้ออยู่ให้ครับ
เหมียว เหมียวเหมียวตัวนี้ มันวิ่งไปบันไดละ มันโดดออกละ มันเรียกเพื่อนมาไปหาเพื่อน วิ่งไปนี่ละ ผมตันไปฮะ โดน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 เอาเลยติดกันอยู่มันติดเดินติดกันอยู่
ลงมาครับ
อุ้ยฮาร์ปสวย
สวยครับ โอเคไฟสเตชันตัวหนึ่ง
เปิดฮาร์ปละ
บนหลังคามาร์ควันช็อตอะ
ผมขึ้นให้ผมขึ้นให้อีกทาง
อยู่ ไม่รู้โดด
เคลียร์เคลียร์ เมื่อมองฟ้า
ตัวนี้ลอยใช่ไหม
นี่สองตัว
ใช่ครับ นี่ลอยไกลมากเลย
นี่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  ไม่ขึ้น
อุ้ย เตเดียมเอาผม
เข้าก่อนครับ
ไปเลยผมมีรถเล่นเลยเล่นเลยเอาเตเดียมเฮ้ยเตเดียมมาลงมาห้าว เตเดียมอยู่วงกลม เตเดียมก็แตกตรงนี้ตรงนี้
ตัว ข้างบนตัว
one shot เลย ผมโดนเพื่อนมันโหคัตเตอร์พอดีเลยตัวนั้นตัวเดียวแล้วก็เพื่อนมาอยู่ข้างบนสองตัว
อืม
อยู่นอกรั้ว วู้พาดี
แล้วโดนสไลด์จากข้างหลังเอ้ยเขาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น้องตรงนี้ตรงตรงวงเวียน
วู้ฮู้ โอเคโอเคโอเค เหมียวเอามันไป
ผมไม่มีเมื่อกี้ตังค์มาร์กไม่พอ
อะไร
เสียงแม่งเร้าชิบหาย
ผมเดินวัดแม่งเลย
มันมีสามเป็นสอง
ห้าวนัก
เอาอยู่ข้างบนมาร์กเห็นแล้วอยู่ข้างบนนี้เลยตรงมาร์กส้ม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เขาแตกปะ ตรง mark ส้มเลยเหมียว
ไม่แตกครับ
น็อกครับน็อกน็อก
โอเคนะ โอเค
โอเคเฮ้ยเหมียวรถแดงอ่ะ
บักครับ
มาทิ่มรถอ๋อ
ไม่อยู่บน
เฮ้ยตรงนี้มาใหม่ปะ
อยู่ข้างบน
ไอ้นี่มาอยู่บนป้ายมั้งเนี่ยลงมาเก็บของเปล่าวะ
ใช่ครับ
น็อกน็อกน็อกสวย สนามบอล เฮ้ยเอ้า
สุดยอด let's go
แม่งอ๋อ
เกิน
เนี่ยรถผมเน่าอ่ะ
เล่นตรงนี้
อะไรน้อง
เฮ้ยในการตัวนี้ยังมีอยู่นะผมมันโกดผมเห็นขอบขอบสามตัวนะ
แบบนี้น้อง
เฮียแม่งมีผีตัวหนึ่ง วิ่งอยู่ไม่หายอ่ะเหมียวระวังนะแถวนั้นแม่งมีเศษผมหาไม่เจอเว้ยผมเก็บเบ้าก่อน เฮ้ยเหมียวไม่โดนใครยิงเหรอ ลงนี้คนนึง เฮ้ยรถมารถมาเหมียว
โอ้โหเฮียมัน ผมแม่งโดดมาข้ามหุบแหละ
โอ้ไม่ทันว่ะ ให้ผม reload ไว้ฮะ ไม่ทันไม่ทันมันตายแล้ว
ผมโดดมันต้องไอ้นี่ไงมันต้องแบบ มันเป็นเนินสูงกว่า
มาซื้อรถใหม่ให้ได้
ผมแถวนี้มันมีคนชุบอะผมหาก่อน
อ๋อนี่ไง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 จริงกันอยู่นี่
โอเคผมกำลังไป คนหนึ่งตรงนี้ อ่าโดนอากาศตรงนี้กดไม่ลงไม่ลงไม่ลง เฮ้ยนากาโตมิล่อน ล่อนลงเนี่ยมาฟ้านะ เนี่ยมานี่มาเนี่ย จะเอาจะเอาโหลดเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยใกล้เลย
ปืนผมมีอยู่
แถวเนี้ยเสียงประมาณแถวเนี้ย มันเล่นคาคูณสามไม่มีไฟว่ะ
เฮ้ยตรงผมเลยเสียงใกล้
เออเออเออ นี่อยู่นี่นี่
ครบที่
เพื่อนมันอยู่ไหนมั่งวะให้มันปีนขึ้นดิให้มันปีนขึ้นดิ
เออ
นี่มุมผมยิงได้นิดเดียวอ่ะเดี๋ยวผมรีบเปลี่ยนไปช่วยเดี๋ยวช้านะผมสิบวิผมสิบวิผมต้องเปลี่ยนมุมถึงจะยิงได้
โอ้โห
ฝั่งมาร์คมีตี้โค้ดเหรอ
มันแตกอะ แต่ระวังเพื่อนมันนะมัน
มาเจอมาเจอตี้นากาโตมิละมันอยู่ซ้ายซ้ายมือมาร์ค
เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ก่อน
ตัวสุดท้ายอยู่กับมาร์คครับ
เดี๋ยวมันวิ่ง มันวิ่งไปมันวิ่งไปโซนไหน
มีตรงนี้
ให้มาร์คปิดตรงนู้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้า พี ดี ป่าวะ
น่าจะรอข้ามแล้วพี่ที่ผมเห็นสองตัว
เฮ้ยเจอแล้ว อยู่ พี ดี อยู่ พี ดี เอาปิด พี ดี ป่ะ รวมรวมกันปิด พี ดี ป่ะ ผมวิ่งซ้ายอยู่ ผมจะไปปีนหลังมันอ่ะเออผมจะไปปีนหลังมัน
ผมล็อกหน้าต่างอยู่
ผมจะเปิดเสียงข้างบนสุดๆเลยนะมันได้มันรู้ได้ยินผมอยู่แล้วเฮ้ยผมมีเดซเลนว่ะ
ผม
มันอยู่ในมันอยู่บนพีดีเหรอ
ชั้นสอง พี ดี
ปีนขึ้นอยู่
โดนตันตัวหนึ่ง โดนตันตัวหนึ่งอยู่ ทำยังไงมันปาตันส่วนผม สวยผมลงละ
น้องหนึ่งครับ
แตก
เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยโอ้ยนอน
ไปสองนะเราเล่นนี้ได้นะครับจริงหรือเขาจะไปเล่นไหน
เดี๋ยว เออ เล่นเล่นแบบแปะตรงนี้เล่นไปก่อนไหมแบบ
โอเคได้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 
หลังเราไม่น่าจะมีแล้วปะเราเคลียร์หมดแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์ขอบวงฝั่งซ้ายก่อนจาก
อยากเก็บโหลด
farmland นะแป๊บนึง
ขึ้นไปเล่นบนเคเนี่ยคิดไง
ฟาร์มแลนด์ยังไม่เห็น
บินไปนี่แปลกเลยวะเออแปลก
หางแตก
อุ้ยห้าตี้เยอะนะเนี่ย ผมว่าตึกเนี้ยแม่งมีชัวร์หนึ่งตี้ เดี๋ยวผมสิบล้อนำขวาฮะ
อุ้ยเจอตัวหนึ่งตรง
ตรงเนี้ยจะมีนะตรงเนี้ยในเนี้ย
แก
มีโดดเราด้วยนะถ้าอยากเก็บ
เพื่อน
อุ้ย อาร์ พี จี จากตึกแดง
ทางทางล่างชั้นสอง
แล้วผมเสียวขวาถ้าขวาวิ่งออกโลฟรีเลยอะ แต่ตรงเนี้ยมันมันวิ่งถ้ามีตีมันวิ่งออกมาได้ผมว่ามีว่ะ
โหลดครับ
ผมก็เสียวตี้ซ้ายเลยอะ เนี่ยซ้ายไอ้คังเนี้ยผมว่ามีว่ะเหมียว
ใช่ใช่มันก็มี
เพราะมันสามตีมันไม่มันไม่ยิงกันเลยมันตัวมันไม่น่าติดกันเลยอะ
หรือมันเอามันเหลือมันเหลือมันอยู่ในบ้านหรือเปล่าวะอุ้ยจริงด้วย
ผมอ้อมให้
สองตัวอย่างต่ำเหมียวสองตัวอย่างต่ำมีสองเส้นเมื่อกี้
เอาเห็นละ เฮียยิงไม่ได้
โอ้ยวงเราสบายมีบ้านมีบ้านซ้ายเนี่ยสองที่ไทยแล้ว
ถ้าผมจะเอาต้อง
ก็แตกก็แตกก็แตกตัวหนึ่ง
เทตายหมดแน่
เอาเลย
ไหวเที่ยวไทยได้
หนองมนหนึ่งนายหลามชนหนึ่งนายแล้วก็ตึกแดงไป
ที่มันถือ อาร์ พี จีรอเลยอะ
ไปไปไปครอบครอบตึกแดงอะ
ไป มาสองตัวละ
ระเบิดใคร
ผมผมนี่นี่นี่วิ่งเข้าไปละ ชั้นแรกมี
โอเค
แล้วก็ชั้นสอง
ก็แตกน็อก
นี่นี่นี่ เข้าหัว
ไอ
Let's go.
Let's go
Let's go.
โอ้โห buff ซับ buff ปิดนี่มันดีจริงๆว่ะ